Justcam.
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเราจัดแคม
จัดแคมป์ผมแต้ม
ผมหมิง
ผมเส้น
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับหมิง
วันนี้ครับเราจะมาทำการรีวิวปืนว่าแต่ละกระบอกนั้นมีความแรงขนาดไหน
เราจะมาดูกันว่าเอฟเฟกต์เวลายิงมันเป็นยังไง
ใช่
ไปดูกันเลย
ปืนแรกที่เราจะมาทดสอบยิงกันก็คือปืน.38 ปืนเนี้ยผมนำเข้ามาจากเยอรมันในราคา 130,000 ซึ่งในประเทศไทยนี่ราคาอยู่ที่ประมาณ 65,000 แต่ผมไม่ซื้อผมซื้อที่เยอรมัน เราจะมาทดสอบยิงกันนะครับผม อ้าว แป๊บนึงนะครับเหมือน มันไม่
ปืนต่อไปที่เราจะมารีวิวคือ ไม่มีชื่อ 31 ในเคาน์เตอร์ปืนนี้ครับมีราคา 800,000 ที่บราซิลแต่ผมไม่ได้ซื้อมาหรอกผมเจอที่พื้นผมเลยเอามารีวิว มาดูครับว่าความแรงจะเป็นไงเขาบอกว่าในสนามรบเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับปืนนี้ก็เหมือนเขาเรียกว่า แม่พระทรงโปรดใครโดนปืนนี้เข้าไปมีแต่ตายกับตาย เช้งวับมาก ปืนนี้สามารถ เอาไปตลาดได้ บาซูก้าปืนนี้มีความรุนแรงระดับ 100% ถ้าเจอในสนามรบแล้วก็ ต้องร้องว่าโอ้แม่เจ้าเลยทีเดียว จะทดสอบการยิงให้ดู
เมื่อกี้ครับเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยครับมาแต่ครั้งนี้เดี๋ยวผมยิงเอง